ตอนที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า ไม่เหมือนพวกเจ้า เห็นเธออุ้มเด็กทารกเซียนหยวนโม่เจ๋อเดินไปด้านหน้าเรือบิน เขาทอดมองออกไปไกลๆผ่านไปครู่ใหญ่เหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ เขาหันกลับไปพูดว่า ใช่แล้วตอนแรกโม่เฉินจะมากับพวกเราแต่ข้าปฏิเสธเขา ข้าคิดว่าเขาน่าจะล่วงหน้าไปที่เกาะเซียนเฟิงไหลก่อนแล้ว โม่เฉินหรือ เฟิงจิวพยักหน้าไม่ได้รู้สึกแปลกแต่อย่างใด ปล่อยเขาไปเถอะด้วยพลังและนิสัยใจคอของเขาน่าจะขึ้นบันไดสู่แดนเซียนได้เช่นกัน เธออุ้มเด็กทารกเดินไปอยู่ข้างกายเขาบอกว่า พวกเราไปเยี่ยมพ่อของท่าน แล้วค่อยส่งพวกเฟิงเยี่ยกลับจากนั้นก็ตรงไปที่เกาะเซียนเฟิงไหลกันเถอะ อืมเซียนหยวนโม่เจ๋อพยักหน้า เฟิงเยี่ยที่อยู่ด้านหลังเดินมาหาพวกเขาถามอย่างไม่เข้าใจว่าเซียวจิวจิวบันไดสู่แดนเซียนคือสถานที่แบบใดกันหรือ ข้างบนบันไดสู่แดนเซียนมีอะไร พวกเจ้าจะไปทำอะไรที่นั่น เฟิงจิวยิ้มที่นั่นเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังอีกโลกอีกใบหนึ่ง แต่มีเพียงคนที่มีพลังและจิตใจที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะขึ้นไปได้ เจ้ากลับไปแล้วต้องตั้งใจฝึกฝนให้ดี อนาคตเจ้าเองก็จะไปลองดูได้เหมือนกัน อย่างนั้นพวกเลืองวาก็ไปด้วยหรือ เขาหันไปมองพวกหลัวอีอย่างสงสัย เฟิงจิวเม้มปากยิ้มยิ้ม พวกเขาขึ้นไปไม่ได้ แต่ข้ามีวิธีพาพวกเขาไปด้วย เห็นท่าทางเขาเหมือนจะพูดแต่ก็หยุด เฟิงจิวรู้ว่าเขาจะพูดอะไรจึงลูบหัวเขาแล้วบอกว่า เจ้ายังเด็กตั้งใจฝึกวรยุทธ์อยู่ที่นี่ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีโอกาส แต่ห้าวเอ๋อเด็กกว่าข้าอีก เขาพึมพำเบาๆห้าวเอ๋อไม่เหมือนกันนะ เพราะเขาเด็กเกินไปข้าจึงต้องพาเขาไปอยู่ข้างกายข้าด้วย เธอยิ้มเอาละ เจ้าดูสิยางยางนั่งสมาธิฝึกวรยุทธ์ด้วยตนเองอยู่ทางนั้น เจ้าเองก็จะแอบอู้ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นต่อไปวรยุทธ์ของเจ้าจะอ่อนแอกว่าหยางหยาง ต้องคอยให้เขาปกป้องตลอดเป็นเรื่องที่น่าอายนะ ข้าไม่อ่อนแอกว่าหยางหยางหรอก ข้าจะเก่งกว่าหยางหยาง เขารีบแย้งก่อนจะวิ่งกลับไปนั่งข้างๆหยางหยาง จากนั้นก็นั่งสมาธิฝึกวรยุทธ์กับเขาด้วย เรือบินแหวกว่ายผ่านชั้นเมฆลอยผ่านสถานที่มากมายด้านในเรือบิน เฟิงจิ๋วทั้งพักผ่อนฝึกวรยุทธ์และกินเสบียงที่กักตุนไว้ กระทั่งพวกเขาถึงราชวงศ์เซียนหยวน เรือบินลงจอดหน้าประตูวัง ทหารเฝ้าประตูวังเห็นเงาร่างหนึ่งดำหนึ่งขาวต่างก็ตะลึงงัน พวกเขาถึงขั้นลืมคารวะ รีบสาวเท้าวิ่งเข้าไปในวังเพื่อรายงาน คันจักรพรรดิเซียนหยวนได้ยินรายงานจากทหาร บอกว่าเซียนหยวนโม่เจ๋อกับเฟิงจิวกลับมาแล้ว เขาชะงักงันไปเล็กน้อย พวกเขากลับมาแล้วหรือ เขาทั้งดีใจและประหม่าสองคนนี้ไปแผ่นดินใหญ่แถบเหนือแม่น้ำนานขนาดนี้ ในที่สุดก็รู้จักกลับมาเยี่ยมเสียที เซียนหยวนโม่เจ๋อจูงมือเฟิงจิวเข้าไปในตำหนัก ทั้งสองโค้งตัวคารวะถวายบังคมเสด็จพ่อ องค์จักรพรรดิเฟิงจิวขานเรียกเช่นกัน เพียงแต่อุ้มเด็กทารกไว้ทำได้เพียงก้มหัวเล็กน้อยเท่านั้น ยามจักรพรรดิเซียนหยวนเห็นเด็กทารกในอ้อมแขนของเฟิงจิว เขาเผยรอยยิ้มดีใจออกมาทันที นี่เป็นลูกของพวกเจ้าสองคนหรือ หลานของข้าใช่หรือไม่ เร็วเข้า รีบอุ้มมาให้ข้าดู ทั้งสองมองหน้ากันยิ้มๆเฟิงจิวอุ้มเด็กเดินเข้าไปหา หลังจากที่เขารับไปอุ้มด้วยความดีใจเขาถามขึ้นว่าทำไมหน้าตาไม่เหมือนพวกเจ้าสองคน ทั้งสองยิ้มตอบว่านี่เป็นเด็กที่พวกข้าเก็บมาเลี้ยง ตอนที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบหก ต้องแยกจากกันจักรพรรดิเซียนหยวนได้ยินก็ตะลึงไม่ใช่ลูกแท้ๆของพวกเจ้าหรือไม่ใช่เพคะพวกเราเก็บเด็กคนนี้มาเลี้ยงเฟิ่งจิ่วตอบที่แท้ก็อย่างนี้เองไม่น่าเล่าถึงไม่เหมือนสักนิดแต่หน้าตาน่ารักไม่เบาองค์จักรพรรดิเซียนหยวนคืนเด็กให้เฟิ่งจิ่ว ก่อนพูดขึ้นว่าพวกเจ้าสองคนเองก็เสียเวลาไปนานมากแล้วได้ยินว่าไม่กี่วันก่อนพี่ชายของเจ้าก็เพิ่งแต่งงานเหตุใดพวกเจ้าสองคนจึงยังไม่คิดเรื่องแต่งงานเสียทีเสด็จพ่อเรื่องนี้พวกเรายังไม่เร่งรีบเซียนหยวนมั่วเจ๋อตอบก่อนก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวที่จริงกลับมาครั้งนี้พวกเราตั้งใจมาเยี่ยมพระองค์พวกเราอาจยังไม่สามารถกลับมาในเร็วนี้จักรพรรดิเซียนหยวนตะลึงถามว่าทำไมแผ่นดินใหญ่แถบเหนือแม่น้ำก็ใช่ว่าอยู่ไกลมากแค่พวกเจ้าหาเวลาก็กลับมาได้แล้วเหตุใดจึงบอกว่ากลับมาไม่ได้หรือพวกเจ้ามีปัญหาอะไรที่นั่นไม่ใช่พะยะค่ะพวกเราตั้งใจว่าจะไปขึ้นบันไดสู่แดนเซียนบนเกาะเซียนเฟิงไหลเพื่อไปฝึกฝนที่โลกอีกใบหนึ่งฉะนั้นอาจไม่กลับมาในช่วงเวลาหลายปีนี้เซียนหยวนมั่วเจ๋ออธิบายจักรพรรดิเซียนหยวนพยักหน้าข้าเข้าใจแล้วที่นั่นมีตำนานเล่าขานมากมายจริงๆเพียงแต่พวกเจ้าจะหาเจอหรือได้ยินว่าบันไดสู่แดนเซียนก็ไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆด้วยหากไม่ระวังอาจตกลงมาจากบนนั้นและสูญเสียวรยุทธ์ทั้งหมดไปได้พวกเราหาเจอแล้วเพคะอย่างข้าก็เคยไปแล้วไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยเฟิงจิ่วตอบเขาในเมื่อพวกเจ้าตัดสินใจแล้วอย่างนั้นข้าก็เคารพการตัดสินใจของพวกเจ้าเพียงแต่ไม่ว่าเรื่องใดล้วนต้องระวังจักรพรรดิเซียนหยวนกำชับพวกเจ้าไม่ได้กลับมานานแล้วไปพักผ่อนก่อนเถอะค่ำๆข้าจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับพวกเจ้าไม่ต้องจัดงานเลี้ยงต้อนรับแล้วเพคะ ตอนค่ำข้าจะพาพวกเขาไปเดินเล่นในเมืองพรุ่งนี้จะออกเดินทางแล้วเซียนหยวนมั่วเจ๋อว่าจักรพรรดิเซียนหยวนพยักหน้าก็ดีตามใจพวกเจ้าไปเถอะทั้งสองถอยออกไปก่อนจะพาทุกคนที่อยู่นอกตำหนักไปพักผ่อนเฟิงเยี่ยที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยพายางยางเดินไปทั่ววังเหลิงหวาก็ตามพวกเขาสองคนไปด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ทั้งสองหนีออกจากวังในตอนที่ทุกคนไม่ทันระวังส่วนพวกหลัวอีกำลังเตรียมอาหารอยู่ในครัวพวกเขาดื่มกินกันในสวนดอกไม้เหลิงซวงกับไปชิงเฉิงพาเฮ่าเอ๋อไปพักผ่อนในเรือนเซียนหยวนโม่เจ๋อกับเฟิงจิ่วดื่มสุรากันอยู่ในลานบ้านที่นี่ไม่ใช่จวนเฟิงด้วยเหตุนี้พอมาถึงทางนี้เธอก็เก็บเหล่าสัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิตในห้วงมิติจึงเงียบสงบขึ้นไม่น้อยพรุ่งนี้ก็จะไปเลยหรือรีบเกินไปหรือไม่พวกเราไปแล้วคงไม่ได้กลับมาง่ายๆเฟิงจิ่วถามขณะคีบอาหารกินที่นี่อยู่นานก็ไม่มีเรื่องอะไรให้ทำไม่สู้ออกเดินทางเร็วหน่อยดีกว่าเซียนหยวนโม่เจ๋อตอบก่อนจะรินสุราดื่มเฟิงจิ่วยิ้มยิ้มไม่ได้พูดอะไรอีกทั้งสองกินดื่มในลานบ้านจากนั้นก็งีบหลับไปครู่หนึ่งข้างหัวค่ำจึงพาพวกเฟิงเย่ไปเดินเที่ยวในเมืองเช้าตรู่วันต่อมาท้องฟ้ายังไม่สว่างพวกเขาก็นั่งเรือบินจากไปแล้วหลายวันต่อมาเรือบินเข้าสู่เขตแผ่นดินใหญ่แถบเหนือแม่น้ำเฟิงเย่กับเจ้าหยางเริ่มไม่มีอารมณ์ฝึกวรยุทธ์แล้วเพราะพวกเขารู้ว่าใกล้ถึงเวลาที่ต้องแยกจากกันแล้วเฟิงจิ่วสังเกตเห็นทุกอย่างวันนี้จึงเรียกเด็กทั้งสองที่ห่อเหี่ยวไร้ชีวิตชีวามาคุยด้วยเธอยิ้มถามว่าเป็นอะไรไปไม่อยากกลับไปฝึกตนหรือหรือว่าไม่อยากแยกจากพวกเราไม่อยากแยกจากพวกเจ้าเฟิงเย่ตอบเสียงอ่อยๆเคยชินกับการมีพวกเขาอยู่ข้างๆมานานจู่ๆต้องแยกจากกันไม่แปลกที่จะอะไรอาวรณ์